ว่าไงสุดหล่อ ได้อะไรกินลูก ได้อะไรกิน อ่าวันนี้สุดหล่อจะไปไหนเนาะ วันนี้ซุ้มเขียวนะครับผม ก็จะพาไปวัดอีกเช่นเคยไปทำบุญอีกเช่นเคยนะครับผม เก็บไหมน้ำวะเก็บไหมน้ำวะเก็บ อ่านาโนไม่ได้ไป ควานปีดไม่อยู่ เอ้ยไม่ตกเก็บ เก็บ เดี๋ยวพี่พี่บัว มา มาแล้วเจมาแล้วเจลำพูนมาแล้ว นี่ไปทั้งซุ้มครับยกเว้นนาโน นาโนเพราะว่าควานไม่อยู่นะครับผมควานไม่อยู่ มานี่มา ดูแก้มเวลาเคี้ยว เฮ้ย มามามา มา โอ้โหโอ้มาเร็วเถอะ สร้างไว้ตื่น ฮะ ไปเลยนำหน้าเลย เอา นี่ เอา อะไรพี่ชื่นเออ
มีเพียงพ่อนี่
อะไรอ่ะทักทายทักทายกับพี่ชื่นหน่อยเร็วทักทายพี่ชื่นหน่อย เออทักทายพี่ชื่นหน่อย นาโนอยู่ไปไหนแล้วนาโน แม่มาเอากี่ไปไหนแม่ กี่จะไปน้ำ รอผู้ใดนี่เฮา พี่เสือพระท่านมาบ่ ยืนรอครับยืนรอเขาครับยืนรอ ยืนรอพี่พี่ จะเข้าว่าจะผู้ใดว่าดอก เออดูดูดู ดูสายตาอย่าไปทำบุญดิ เอ้า ตายไหม เออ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  เออไปทำบุญทำไมเดินขาแข็งอ่ะ โยโย่ เฮ้ยแสดงเก่ง อยู่กับเจ๊เจ๊กับพี่พี่ เลยดูตัวเตี้ยไปเลย โอ้เครื่องพี่ชื่นแล้ว ไหนวันถอย ถอย โอเคครับเดี๋ยวเรารอชมตอนถึงวัดกันนะครับ กำลังเดินทางนะครับ โอ้ยสร้างไปได้ดึงสายยางมาดิ โอ้ สร้างผู้ใดดึงสายยางมาดิ นี่พี่ชื่นเลิศลักษณ์เจลำพูนเจเพบูแล้วก็พี่บัว
โจโจ้จัง ช้างช้างกิน
โอ้ย นั่งดีลูก
ช้างเจ้าเอาสายยางมาเล่นจานโจ้ จานโจ้ ช้างเจ้า
พี่บัวครับใส่ชุดหล่อเลย โอ้มืดเนี่ยครับแม่แม่ครับมืด อันนี้พี่เลือดนำหน้าเลยครับผมพี่เลือดนำหน้า นี่ได้ตู้เลยพี่เลิศเนี่ย นี่ก็จะถึงวัดแล้วนะครับแม่แม่นี่ ก็จะถึงวัดแล้ว โอ้เดินเร็วจังลูกรอพี่ๆเขาหน่อยรอพี่ๆกับเจ๊ๆหน่อยลูก โอ้เด็กอยากทำบุญครับพี่เลิศอยากทำบุญ ถึงวัดแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะ อ่าทำตรงไหนนะครับผม บริเวณวัดก็จะมีช้างมา อ่าอยู่อาศัย ด้วยนะครับ อ๋อ นี่ไง นี่แหละ มุนมุนครับ ครับ มุนครับ ครับพี่ เอา เออพี่บัวใส่ชุดหล่อมาแล้วครับ มา ชุดเขียว นี่อะไรนี้สวยไหมแม่ เออถูต้นไม้ เห็น
วันนี้ออกงานเยอะ
ฮะ ตัว
แตกแน่ยังสองวัน
<laughs> งานหยาบ งานใหญ่มาแล้วพี่ชื่น
กระโดดขึ้นเลย
นี่ใหญ่จริงนะ
กระโดดโชว์เลย
เอออันนี้ใหญ่จริงนะพี่ชื่นนะ
คนหนึ่งเฝ้าอยู่นู่นอีกสามคนมาช่วยครับ
เออ
ตอนอยู่บนรถนี่ดื้อมากครับต้อง
นี่ก็จะเป็นสังฆทานนะครับผมเอาไว้ให้เด็กๆนะครับผมถวายให้กับ พระนะครับผม ถวายให้กับหลวงพ่อหรือหลวงตา แม่แม่ดูเจ เจสงสัยรู้สึกจะ คันเนื้อคันตัว
อ่าลงมา
ถ่ายให้หน่อย
จ้างเลย
ถ่ายอะไรนี่ไง
มามาฝึกก่อนกัน
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจับดีก่อน
ใครจะยกมา
เดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่นะฮะ
เย็น
โอเคมา
ให้เดียก็ได้ถ้ามุมสูง
โอ้ได้ได้โอเค เดี๋ยวก็ยืนถ่ายแหละไม่ต้องนั่งหรอกลูก
เอามานี่มาฝึกก่อนเด้อ
มาอะไรมาสมพร
อ่าอ่า
โอ้ ยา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 เจ อ่าก็ทำบุญ น่าจะเป็นทำบุญนะครับให้ ผู้ที่ล่วงลับนะครับ เจ้ากรรมนายเวรของคุณแม่ไอรดานะเพราะว่าคุณแม่ไอรดาเตือนว่าว่าผ่าตัดนะครับป่วย เลยขอทำบุญ
วัตเมธานัง อาสาวะ
นะ
กยาวหัง
สาธุครับสาธุครับ
โหตุเม อนาคเตกาเล มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตาตานัง กาลกตานัง
ชื่นนิ่งๆชื่นลูก
ขายะ ขอผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมนำมาถวาย จงถึง ซึ่งบิดามารดา
อันนี้จะเอามาทางใจเชียว
เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย ล่วงลับไปแล้วด้วย กาลนานเถิด กาลนานเถิด โอ้ย
ลำพูนลำพูน
ของใส่กระตาเลย
ควานควานจับนะครับไม่ให้ไม่ให้ทางจับ
ฝึกมากกันได้นี่
อืมโอ้ยผู้จัดการก็วิ่งไปวิ่งมา อืม โอ้เปล่า
ฝึกมาเด้อสองคนนี้มา เรื่องนี้มาเด้อ
ไป
ขอมานำ
เดี๋ยวจะใช้อยู่
เออ ไปฉีด ขอใส่ด้วย ฉีดนะ นี่เอาสามมาไหนเดียวเนี่ยยังไม่อีก โอ้ยฉีดเอ้ยลูก อืมบัวเก่งอยู่แล้วครับ อืมปัญญาอยู่ปัญญา ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาประดุจดังดวงแก้วของมนุษย์ปาบ ปัญญาของบัวต่างกันครับ ก็คือสมองสมองครับเป็นภาษาไทย ภาษาอีสานเอิ้นปัญญา
เย็บก่อนเย็บเย็บ เย็บดีเย็บเย็บดีเย็บเย็บถือเย็บวนเย็บดีเย็บ
เก็บอย่างเก็บเก็บข้างในวะ
เย็บดีเย็บเย็บถือคนถือ
เอ อ
อะ
อืม
ไว้
อ๋อเก็บละ
นายพระได้ พระเรือสร้างมาก่อนเลย
เออโอ้ยชื่อเก็บซ่องแล้วโอ้ลูก ให้เก็บได้ลูก
พระนี่พระนี่เป็นพระเรือสร้างได้หนิ
ชื่นบัก อืมหลาเลยลูก ลูกหลาได้นี่
เออที่จำไว้ปีนาจะลืม
ลูกกกลูกกก อืมเอารับพรหัวเอาหน้าขึ้นนี่หัว เอาหน้าขึ้นอีกเออ ดูบัว เลิศเลิศ โอ้ยกัด เลิศมันใส่กัด
ครับลูกครับ
เสียงลูก อืม อืม
เก่งมาก
อ่ะแล้วพูดขอเสียงหน่อย เออลำพูนมีเสียงพี่น้อง เอาไพ่พูดขอเสียงหน่อย เออ เสียงมันแห้ง
ได้น้องไผ่
ครับ
ได้น้องไผ่แล้ว
โอเคก็ขอบคุณพี่เสือนะครับผมที่ช่วยถือ กล้องให้นะครับผม ก็โอเคครับ นี่นะครับผมหลังจากไปทำบุญมาแล้ว ก็กลับมามีอาหารเตรียมพร้อม อ่าทั้งแม่ทั้งลูกเลย นะครับ โอเคเนาะแม่ๆก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอจบไลฟ์ไอ้ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับใครมาเร็วครับวันยัง ยัง เฮ้ย